เนี่ยนะที่บอกว่าแต่งตัวเรียบง่ายของเธอเนี่ยฮะยังก็ออกงานอีเวนต์
ให้เกียรติด้วยค่ะ ธรรมดาเนี่ยเขาจะคิดว่ามาขึ้นแขกอยู่แล้ว
แล้วทำไมตอนอยู่บ้านไม่เห็นแต่งตัวให้เกียรติผัวเลย
ถ้าแต่งตัวขนาดนี้คุณจะไงล่ะคะ
<laughs>
รีบอะไรไม่รู้รอนานที่ เอาไป มาสิคะเร็วๆเดี๋ยวโดนรีบหนีบ หกแล้วแน่นะมึงเมื่อกี้จอด
เอาเฮ้ย เอา
แกงกูไม่หยุดฉุดไม่อยู่มึงสวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่ที่แปดริ้วนะคะแต่งตัวมาสวยขนาดนี้รบกวน
เอ้ยรำคาญเมื่อไหร่จะเริ่มแต่งเนี่ยฮะจะได้กลับบ้านไปนอน
คุณแม่คะหนูควรด่าว่าไงดีคะ
น่ารักมาก
<laughs>
น่ารักมากค่ะเราแต่งหน้าให้เจ๊ติ๋มเราก็ต้องติดสกอตเทปตาสองชั้นคุณแม่รับกี่แพ็คดีคะหนึ่งแพ็คสามร้อยค่ะ
เอาแล้วแต่ลูกเอาที่สะดวก
เออแล้วคุณแม่บอกว่าคุณแม่ดูทุกตอนและที่สำคัญเนี่ยคุณแม่เนี่ยได้ช่วยน้องแฝดด้วยซึ่งแพมจ่ายไปหนึ่งแสนบาทคุณวิทย์จ่ายไปหนึ่งหมื่นบาทคุณแม่ก็ช่วยสมทบทุนไปอีกแต่น้องก็ไม่รอดหน้าอย่างหนูเนี่ยคุณแม่คิดว่าหนูเป็นคนดีไหมคะ
ดีสิคะลูก
อ๋อ <laughs> ขอบพระคุณค่ะหนูทำบุญเอาหน้าค่ะ เพราะทุกเดือนหนูทำบุญให้กับมูลนิธิน้องหมาน้องแมวจรจัดมาดามจรจัดเนี่ยเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะชุดคุณแม่ก็เรียบมากแต่ถามหรูไหม <laughs> คุณแม่บอกว่าแม่โอเคเพราะว่าเออน้องแพมเนี่ยเอาตังไปช่วยเหลือคนแต่จริงๆเนี่ยก่อนจะช่วยเหลือคนหนูไปซื้อตุ๊กตาก่อนนะคะคุณแม่แล้วเหลือแล้วค่อยช่วยเหลือคนค่ะแล้วก็แม่นันทาเนี่ยขอมอเตอร์ไซค์แล้วค่ะคุณแม่อยากเป็นอีกี้ค่ะจะย้ายไปอยู่วัดธาตุทองด้วยค่ะ
อย่างโอมคะฝากคุณแม่นันทาด้วยค่ะ
ค่ะดาราสาวหน้าใหม่ท่านหนึ่ง <laughs> คุณแม่บอกว่าเดือนที่แล้วนะคะประสบอุบัติเหตุนะคะหน้า
ตรงไหนล่ะครับแม่
หน้าผากตรงนี้เป็นรอยแตกอยู่แล้วบอกไม่เห็นมีแผลเลยค่ะคุณแม่คุณแม่บอกว่าเขาเย็บดีเขาเย็บเนียนมากเลยค่ะอีกายบอกว่ายังไงรู้ไหม
บอกว่า
เนี่ยหนูอยากทำตาสองชั้นกับหมอคนนี้เขารับทำไหมคะเขาเย็บแผลเนียนมากคุณแม่บอกไปแผนกอุบัติเหตุเลยลูก
เออ
<laughs> มึงกรีดไปก่อนแล้วเดี๋ยวให้หมอเย็บนะคะกรีดกันก่อนแล้วหมอคะเย็บให้หน่อยค่ะแผลจะได้สวยๆโรงพยาบาลเปาโลใช่ไหมคะคุณแม่อ่าถ้า MadamPam ไปเย็บไม่สวยนะคะอืม
นั่นไงจะหาเรื่องแควกตาไปเองแล้วเนี่ย
<laughs> ควักลูกตาเป็นดาวสิบสองเลยค่ะเมื่อกี้เนี่ยเราทาตาล่างคุณแม่บอกโอ้ยตายแล้วเสียวจังเลยไม่เคย เสียวมากไหมคะคุณแม่
ไม่เสีย
มันก็เหมือนกับการมีผัวครั้งแรกนั่นแหละค่ะคุณแม่ขาตอนแรกเนี่ยเราก็จะเจ็บๆหน่อยพอตอนหลังๆมันก็จะเสียวๆนะคะคุณแม่ชินแล้วยังคะ เฮ้ย คุณแม่มีลูกกี่คนคะ
สอง
แล้วบอกฉันไม่ชิน <laughs> คุณแม่คะสองคนเท่ากับชินแล้วค่ะ เอ่อกาวติดขนตาของคอสลุกนะคะคอสลุกเขาส่งมาให้ฟรีแล้วบังคับให้กูรีวิวนะคะดีจริงค่ะก็ใช้อยู่ก็บอกให้ส่งมา
เออ
ส่งมาให้แค่หลอดเดียวจริงๆค่ะ
นี่แล้วที่สำคัญนะคะ เป็นเทคนิคใครที่แบบว่าอยากให้คนผมตั้งนานๆนะคะ
อะ
หรือเก็บไรผมก็ใช้กาวค่ะ
แต่ถ้าไม่มีใช้น้ำลายได้นะ
ไม่ได้ค่ะ
เอาเหรอคะ
ไม่ได้เดี๋ยวลูกค้าเราจะเป็นบ้านะคะ
ส่งมาให้อีกก็ดีนะคะถ้าจะให้รีวิวขนาดนี้นะคะ
ไม่มีปัญญาซื้อเองเหรอจ๊ะ
เออกูซื้อเองก็ได้ขอบคุณค่ะกาย
จ๋า
เล่าให้ฟังหน่อยซิว่ายายตุ้ยเนี่ยเขาเป็นอะไรมาก่อนเมื่อก่อนเขาทำอาชีพอะไรก่อนมาขายก๋วยเตี๋ยว
ก่อนเยตุ้ยจะเป็นแม่ค้ามาขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ เยตุ้ยแม่ดิฉันเนี่ยเป็นนักร้องค่ะขั้นเวลานะคะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าร้องอยู่วงทูนทองใจด้วยเก๋ไหมล่ะ
เอ อโปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อ
เออและด้วยความสวยของนางค่ะ
นนี่
ก็เทคโอเวอร์นักดนตรีออกมาเลยสิคะ
ค่ะหัวคนแรกคือนักดนตรีใช่ไหม
ก็รายการมาเป็นพ่อของพวกเรานั่นเองค่ะ
นี่นี่ นี่พอเวลาเต้นก็เต้นกันยังไงรู้ปะ
แต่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 หน้านิ่งกว่านี้หน้าโกรธกว่านี้ดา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 
แล้วเต้นอยู่กับที่
พอพอพอ
อ๋อพอแล้วเดี๋ยวตุ้ยสำลักแล้วหนึ่ง <laughs> อาถือเองค่ะคุณแม่ค่ะ
โอ้โห สวยเนี่ย
อ่าเดินอย่างนี้เลยค่ะ
อืม
ตาโตขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นค่ะดีขึ้น
แค่ดีขึ้นเองเหรอคะนี่หนูทำให้เยอะมากเลยนะคะ
เยอะเลยลูกสวยขึ้นเยอะหน้าเปลี่ยนเลย
หน้าเปลี่ยนเลยนะคะสรุปกลับมาคุณพ่อจำไม่ได้ค่ะไล่ออกนอกงานค่ะแม่ไม่ได้ซองนะคะวันนี้ ไม่มีคำว่าเวอร์จนเกินงามนะคะเพราะคุณแม่สวยได้ MadamPam ก็ต้องสวยได้นะคะการทำงานของเราเนี่ยเราต้องสู้ให้สมราคาให้สมศักดิ์ศรีให้สมเกียรติของคุณแม่การแต่งตัวแต่งหน้ามาทำงานเนี่ยก็ถือว่าเป็นการให้เกียรติเจ้าของงานนะคะใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะอ่าแม่ถามว่าเมื่อไหร่จะไปสักทีนะคะเอาเป็นว่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ต้องสวัสดีใช่ไหม
แล้วแต่แม่ค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs>